ทำงานอยู่กับสารเคมี30ปีค่ะและมีอาการปวดไมเกอหนักมากซึ่งปวดมาแล้วหลายปีนะคะและก็เป็นบ้านเหมือนเวนหัวนะคะผู้บ่อยค่ะนะคะถึงขั้นที่ทำงานไม่ไหวต้องนอนนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องกินยากินยาเยอะมากค่ะและก็บางวันเนี่ยกินวันละสองครั้งเพราะว่าถ้าไม่กินเนี่ยไม่สามารถทำงานได้แต่พอมาดื่มกาแฟไม่หมดและก็โกโก้ไม่หมดนะคะ กาแฟไม่มดและโกโก้ไม่มดดื่มมาระยะหนึ่งอาการเหล่านั้นหายไปเลยค่ะทุกวันนี้ไม่ต้องกินยาแล้วนะคะนี่ค่ะถ้าใครที่มีอาการเหมือนกับครูพินิงนะคะก็คืออาการปวดไมเกรนและบ้านหมุนเวียนหัวใครที่เสี่ยงอยู่กับสารเคมีนะคะคุณต้องดื่มนะคะเพราะว่าร่างกายของเราสูดเข้าไปทุกวันเนี่ยมันทำให้สุขภาพของเราแย่ วันนี้สุขภาพของครูพี่หนิงดีขึ้นจากการที่ดื่มกาแฟกับโกโก้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆที่ทำให้ตัว,วน,นี้สุขภาพดีไม่ต้องกินยาค่ะ